แต่ผมก็รู้นะว่าการหักหลังกันเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเรื่องการเมืองและการปกครอง
ถึงแม้เนื้อเรื่องจะดูมีความเข้มข้นทางการเมือง และการหักเหลี่ยมเฉือนคม แต่เมื่อภาพยนตร์จะเล่าเรื่องราวเหล่าเสือทั้ง 4 เพราะฉะนั้นทิศทางของเรื่องนี้มันจะต้องมีความยียวน พร้อมปะทะอะดรีนาลีนของผู้ชมจะต้องหลั่ง ผู้กำกับจึงพลิกโฉม character และเรื่องราวให้ย้อนกลับไปในช่วงที่เหล่าเสือยังคงซ่า มุทะลุดุดัน พร้อมศาสตร์อาคมเข้าสู้ โดยการปรับลุคตัวละครของเสือฝ้ายจากเดิมที่แสดงโดยผู้พันเบิร์ดก็ส่งไม้ต่อมาเป็นเวียร์ ศุกลวัฒน์บอกเล่าเรื่องราวของตัวละครพี่ใหญ่ในหมู่เสืออย่างเสือฝ้ายในวัยหนุ่มที่ยังคงมีวิชาอาคมตวาดหิมพานต์ที่ยังคงอยู่ มาพร้อมกับ 3 นักแสดงเดิมที่กลับมารับบทเสือไม่ว่าจะเป็นมาริโอ เมาเรอร์รับบทเป็นเสือมเหสวน เสือนักวางแผนเก่งกาจเรื่องแปลงโฉมในการสืบราชการลับ ทุกความลับไม่อาจปิดบังเขาได้เลย มาพร้อมกับพระมเหสวน ยามต่อสู้ใช้เพื่อแคล้วคลาด พร้อมวิชาลิงลมหลบเลี่ยงทุกการห้ำหั่นกันได้อย่างว่องไว เป้อารักษ์รับบทเป็นเสือใบ เจ้าเสน่ห์ผู้รักการปล้นพอๆกับความหลงไหลในเสียงดนตรีและนารี เขารักอิสระและไม่เคยคิดลงหลักปักฐานกับใคร เพราะมีอดีตอันเจ็บช้ำจนยากจะลืมเลือน เขายังคงมาพร้อมกับปืนลูกโม่ที่บรรจุกระสุนคดนัดเดียวไล่ล่าสู่เป้าหมายตายยกโขลง โตโน่ภาคินรับบทเป็นเสือดำที่ถูกดูแลและถ่ายทอดวิชามาจากเหล่าเสืออาวุโสแห่งตรอกโรงมวย เชี่ยวชาญการต่อสู้ในเชิงมวย ชำนาญการใช้ปืนทั้งสองข้าง มีมนต์ซัดฝุ่นเอาไว้ป้องกันตัว